ใบบุญลูกพ่อ
แต่ถ้าตายก็ดีนะฉันจะได้หมดกังวลสักที
นกแสก
ไม่จริง ในที่สุดฉันก็ได้หายใจโล่งโปร่งใจสักที
คุณพี่ ทำไมคุณพี่ทิ้งฉันไปอย่างนี้
ขอแหวนวงนี้ก่อนก็แล้วกันผัวคนนี้จะได้มีกินมีใช้สบายมือขึ้นบ้าง
เฮ้ย เลยแย่เลยสินะ
ถามคนใบ้แล้วเขาจะไปตอบได้ยังไงล่ะคะ
ต่อจากนี้ไม่มีคุณพระแล้ว
คุณดอกรักร้องไห้อีกแล้วอ่ะ
โถ โถโถ
นี่ดูสิ ดูคุณนายนวลหน้าสิ ทำผมแต่งหน้าซะนี่ขนาดผัวเพิ่งตายนะเนี่ย
ก็สงสัยว่าเบื่อจะทะเลาะกับผัวเต็มแก่ละสิพอผัวตายเนี่ยก็เลยสบายใจ
อุ๊ย เดี๋ยวก่อน เธอว่าคุณพระตายเนี่ยเมียบ้านไหนจะได้มรดกมากกว่ากัน
หืมก็ต้องคุณหน่วยน่านนะสิก็เขาเป็นเมียหลวงนี่เธอ
ไม่นะฉันว่าคุณดอกรักน่าจะได้มากกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นน้อยก็เถอะแต่ว่ามีลูกกับคุณพระเยอะกว่าหนำซ้ำลูกยังสืบทอดกิจการโรงหล่อพระได้ด้วย ส่วนลูกชายคุณหน่วยนาฏเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ความไม่ได้เรื่องอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ฉันทนฟังหล่อนสองคนนินทาว่าอะไรฉันมานานมากแล้วนะ ปากโสโครกแบบนี้เนี่ยนะโดนแค่นี้มันยังน้อยไปฉันจะบอกให้ว่าปากแบบนี้สมควรโดนน้ำล้างส้วมล้างปากซะด้วยซ้ำ
คุณแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่
แกยิ้มเยาะเธออีดอกรักฮะแกยิ้มเยาะ
ยิ่งแกออกฤทธิ์ต่อหน้าคนมากเท่าไหร่คนเขาก็จะยิ่งสงสารฉันมากเท่านั้น
ไม่ให้หอมเหรอคะ หืม
เอ้าคุณนาย คุณนายมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
มองอะไร
วันนี้เราต้องไปรวมตัวกันที่บ้านคุณนวยนาฏวันนี้มีเปิดพินัยกรรมของคุณพ่อนะจ๊ะ
ฉันไม่ยอม
ผมว่ามันสมควรแล้วนะครับคุณแม่
มันเป็นลูกที่ไม่ได้ดั่งใจฉันเลย
ผมต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณแม่ต้องผิดหวัง
อยู่คุยกันต่ออีกนิดนึงได้ไหม
ฉันไม่ได้ทำร้ายลูกฉันใช่ไหม
นางดอกรักเนี่ยคนบาป บ้านมัน ถึงได้มีเรื่องร้อนไม่รู้จักหยุดจักหย่อน
คุณนายมาบ้านฉันทำไมคะ
ฉันก็จะมาเอาของที่มันเป็นของฉันคืน แกเอาของของฉันไปไหนหมด
ของอะไร คุณนายหยุด คุณต่อให้คนมาก่อกำแพงกั้นระหว่างสองบ้านอย่างนี้ทำไมคะ
เพราะว่าฉันทนไม่ไหวแล้วนะดอกรัก
ต่อกล้าทำขนาดนี้ต้องเป็นเพราะฝีมือของอีนางบุษากับอีนางนวยนั่นแน่
ๆสาขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่บอกสาแล้วไงว่าพี่รักสาคนเดียว
เราก็เคยเห็นตั้งเยอะตั้งแยะแล้วตอนนี้หายไปไหนหมดวะ
ตั้งใจ
นะโมพุทธายะ
จะเอาอะไรให้ถนิมดีนะ
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนพ้นย่อมตามที่ทำร่างกายจะ